เปิดความลับที่แฟนคลับไม่รู้ โฟร์ ศกลรัตน์ กอล์ฟพิชยะเปิดความลับกลางคอนเสิร์ต Grammy เอ็กซ์ อาร์ เอส สอง เค Celebration บอกสมัย สิบ ปีที่แล้ว ไม่ใช่เพื่อนนะทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นคู่นี้เคยมี something กันจริงหรือเปล่า หากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเชื่อว่าแฟนคลับของนักร้องสาวโฟร์ ศกลรัตน์และนักร้องหนุ่มกอล์ฟพิชยะจะต้องเคยได้ยินข่าวเมาข่าวลือเรื่อง ทั้งคู่เคยแอบซุ่มคบกันผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้ว แน่ๆแต่สุดท้ายข่าวก็เงียบหายไปไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ ล่าสุดในงานคอนเสิร์ต Grammy เอ็กซ์ อาร์ เอส สอง เค Celebration Concert ซึ่งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า และอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Impact Arena เมืองทองธานีได้มีภาพการแสดงโชว์คู่กันของกอล์ฟโฟร์โดยทั้งคู่ได้มีการพูดหยอกล้อกันไปกันมาระหว่างที่กอล์ฟพูดก็ได้มีการแตะตัวโฟร์จนโฟร์พูดขึ้นมาว่าทำไมแอบจับตัวตลอดเลยอะทำเอากอล์ฟเขินจนบอกว่าอะไรจับแบบนี้เป็นปกติ กอล์ฟไม่ใช่ง่ายๆเลยที่เราจะได้มีโอกาสมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันกอดเพื่อนทีหนึ่งได้ปะ โฟร์ถ้าเกิดกอดกันมันจะเกินเพื่อนหรือเปล่าทำมาเป็นบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนสมัยสิบปีที่แล้วไม่ใช่เพื่อนนะ กอล์ฟอย่าไปฟังเขาครับอะไรอะไรเรื่องอะไร โฟร์สิบปีที่แล้วไม่เห็นบอกอยากเป็นเพื่อนโฟร์อย่ามาพูดเลยจะกอดก็กอดไปเถอะก่อนที่ทั้งคู่จะกอดกันจนเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับสนั่น